เสี้ยวหนึ่งในชีวิตวัยรุ่น หลายคนคงอยากทำอะไรสุดเหวี่ยง เพื่อการยอมรับในหมู่เพื่อนฝูง แม้พฤติกรรมบางอย่างสังคมจะไม่ยอมรับ หลายความคิดผิดกฎหมาย แต่สำหรับพวกเขาแล้ว นั่นคือการแสดงออกของคนเก่ง คนเท่ หรือฮีโร่ ฮีโร่แห่งความเร็ว เจ้าแห่งท้องถนน เท่ท่ามกลางความเดือดร้อนรำคาญและสูญเสียของชาวบ้าน ฮีโร่แห่งศักดิ์ศรี ผู้พร้อมจะต่อตีคู่อริได้ทุกที่ทุกเวลา เท่เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีที่คิดกันไปเอง ฮีโร่ไซเบอร์ ผู้ที่หลงติดอยู่กับเนื้อหามายาในจอคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต เท่แต่ไม่มีตัวตน ฮีโร่เซียนพนัน เมื่อมีเล่นได้ ก็ย่อมมีเล่นเสีย วนเวียนไม่รู้จบ เท่ตอนเล่นได้ แต่ตอนเสียเป็นหนี้ท่วมหัว ฮีโร่คอทองแดง ดื่มเหล้าเก่ง แต่เมาขาดสติจนพลั้งก่อคดี เท่ตอนชนแก้ว ตอนส่างเมาก็โยนความผิดให้สุรา ฮีโร่หัวขโมย ไม่อยากทำงานแต่อยากมีเงินใช้เท่ๆ ก็เลยคิดง่ายด้วยการลักขโมยปล้นจี้ ถูกตำรวจจับไม่เว้นแต่ละวัน ฮีโร่กามหลงในกิเลสตัณหา คิดแต่ระบายความใคร่ จนกระทำผิดทางเพศต่อลูกเมียผู้อื่น เท่รอวันถูกรุมประชาทัณฑ์ ฮีโร่ค้ายา เริ่มต้นจากเสพให้ดูเท่ทำลายชีวิตของตนเอง ขยายไปสู่ผู้ค้า สร้างความวอดวายให้ชีวิตผู้อื่น ทำลายชาติให้อ่อนแอด้วยยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่แบบไหน เท่อย่างไร ถ้าทำผิดกฎหมาย ผิดต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น จุดหมายปลายทางเดียวที่รออยู่ มีเพียงเรือนจำหรือคุก แน่นอน เมื่อต้องเดินเข้าสู่เรือนจำกลายเป็นผู้ต้องขัง จากที่เคยมีเงินในกระเป๋า ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเท่าไหร่ รวยล้นฟ้าแค่ไหน ก็จะไม่สามารถใช้เงินทองเหล่านั้นได้เกินกว่าจำนวนที่ทางเรือนจำกำหนด ผู้ต้องขังทุกคนที่อยู่หลังประตูเหล็กบานนี้ จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน และดำเนินวงจรชีวิตใหม่ ภายใต้สถานะและพันธนาการเดียวกัน ตี 5:30ของทุกวัน สัญญาณที่คุ้นเคยจะดังขึ้น ปลุกผู้ต้องขังให้รีบตื่น เก็บเครื่องนอนให้เรียบร้อย ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวให้เสร็จสิ้นก่อนเวลา 6:30 เพื่อออกกำลังกายและกายบริหารอยู่ในระเบียบแถวอย่างพร้อมเพรียง และกินอาหารมื้อเช้าร่วมกันในเวลา 7 นาฬิกา
กฎหมายของบ้านเมือง กินครับ
อาหารในเรือนจำ รสชาติไม่แย่อย่างที่คิด แต่ก็ไม่ถูกลิ้นเหมือนอาหารในฟู้ดเซ็นเตอร์ในห้างสรรพสินค้า บางคนอาจเคยนั่งทานอาหารสบายๆ ไม่เคยแม้กระทั่งล้างจานเอง แต่ในเรือนจำ ชีวิตของพวกเขาไม่สะดวกสบายเช่นนั้น ถ้ามีผู้ต้องขังคนใดป่วย ก็จะต้องแยกไปรอพบแพทย์ เพื่อรอการตรวจรักษาที่เรือนพยาบาล หลังเคารพธงชาติ ผู้ต้องขังทุกคนจะต้องแยกย้ายกันเข้าโรงฝึกอาชีพ และทำงานของตัวเองไปตลอดช่วงเช้า การฝึกอาชีพในเรือนจำ ก็เพื่อที่จะให้นักโทษได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อย่างไม่ไร้ค่า เพื่อกล่อมเกลาให้นักโทษได้รู้สำนึกและไม่ฟุ้งซ่าน วงจรชีวิตของผู้ต้องขัง แม้ไม่ต้องกังวลกับชีวิตที่รีบเร่งดังโลกภายนอกแต่ก็ถูกพันธนาการไว้ด้วยกฎระเบียบและตารางเวลา ทำให้ชีวิตในโลกหลังลูกกรง ดูจะหมุนช้ากว่าปกติ และซ้ำไปซ้ำมาจำเจอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะชดใช้ความผิดที่ได้กระทำหมดตามทัณฑ์พิพากษาที่ได้รับ ผู้ต้องขังบางส่วน ที่ใกล้ชดใช้ความผิดหมด และมีความประพฤติดี ก็จะได้ออกไปสัมผัสอากาศภายนอกเรือนจำ ด้วยการทำงานบำเพ็ญประโยชน์ชดใช้แก่สังคม แม้ในใจจะรู้ดีว่าการทำงานหนักแค่นี้ คงจะไม่สมกับสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำลงไปก็ตามที หลังทานอาหารกลางวันเสร็จ หลายคนเลือกจะใช้เวลาว่างเล็กน้อย กับการผ่อนคลายด้วยการชมรายการโทรทัศน์ภายในโรงเลี้ยง และคงปฏิเสธไม่ได้ว่า นี่คือความบันเทิงพื้นฐานที่ดีที่สุดที่พวกเขาได้รับณขณะนั้น ก่อนที่จะกลับเข้าสู่โรงฝึกอาชีพ เพื่อทำงานในช่วงบ่ายต่อไป ผู้ต้องขังหลายคนที่โชคดี จะมีญาติพี่น้องเดินทางมาเยี่ยม มาพูดคุย บ้างก็มีของกินมากมายมาฝาก แต่อาหารและขนมทุกอย่างที่ญาตินำมาฝากเยี่ยมผู้ต้องขัง ต้องผ่านการตรวจค้นอย่างละเอียดก่อน เพื่อไม่ให้สิ่งแปลกปลอมอื่น เดินทางเข้าไปในเรือนจำ สภาพของเยี่ยมแห่งความคิดถึง จึงถูกแปรสภาพไปจนจำแทบไม่ได้ ซึ่งผู้ต้องขังต้องยอมรับสภาพ เพราะถ้าอยากรับประทานอาหารอร่อย หรือขนมปังหน้าตาสวยๆ พวกเขาก็ไม่ควรเข้ามาอยู่ที่นี่ ถึงแม้เวลาในเรือนจำจะหมุนเชื่องช้า แต่เวลาแห่งความสุขเวลาที่ญาติมาเยี่ยม ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนติดจรวด ผู้ต้องขังจะได้สิทธิ์ในการเยี่ยมญาติ การพบหน้าพูดคุยกับญาติพี่น้อง คนรัก โดยมีกำแพงกระจกและลูกกรงกั้นกลาง ในเวลาเพียง 20 นาทีที่ต้องเร่งรีบสื่อสาร ทุกความรู้สึก ทุกความคิดถึง และทุกอย่างจะจบลงเมื่อเสียงเตือนของเจ้าหน้าที่ดังขึ้น คงจะดีกว่านี้ใช่ไหม ถ้าได้คุยกันเต็มที่ข้างนอกกำแพงเรือนจำแต่หลายคนก็ยังโชคดี เพราะยังมีผู้ต้องขังอีกหลายคน ที่ถูกหลงลืมและทอดทิ้ง ขาดการติดต่อเยี่ยมเยือนมานานแล้ว ชีวิตของฮีโร่นอกกำแพงคุก ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกหลงลืม ในช่วงบ่าย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจประจำวัน ก็พอจะมีเวลาเหลือเล็กน้อยให้ได้อาบน้ำ การอาบน้ำแสนสุขที่หลายคนเคยประสบ จะกลายเป็นเพียงอดีต ณ ปัจจุบัน พวกเขาทำได้เพียงต้องเร่งรีบอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้เสร็จ ตามกำหนดก่อนเสียงนกหวีดดังขึ้นเท่านั้น ถ้าใครอาบไม่ทันเพื่อน นั่นหมายถึงพวกเขาจะต้องพาร่างกายที่เหม็นเหงื่อ ขึ้นโรงนอนไปอีกหนึ่งคืนเต็มๆ หลังจากทานข้าวเย็นกิจกรรมประจำวันของผู้ต้องขัง จบลงด้วยการกลับเข้าไปยังเรือนนอนในเวลา 16 นาฬิกา ผู้ต้องขังต้องทยอยกันให้ผู้คุมค้นตัวก่อนเดินขึ้นเรือนนอน และทันทีที่ประตูเรือนนอนปิดลง นั่นหมายความถึง อิสรภาพที่จะสูดอากาศภายนอกกรงขังของพวกเขาจะหมดลงด้วยเช่นกัน หลังจากเข้าสู่เรือนนอน มีกิจกรรมไม่กี่อย่างที่ผู้ต้องขังทำได้ บางคนอาจจะอ่านหนังสือ เขียนจดหมาย แต่กิจกรรมยอดนิยมก็คงหนีไม่พ้นการดูโทรทัศน์ ซึ่งภายในเรือนนอนมีติดตั้งไว้ให้ตามจุดต่างๆ รายการที่เปิดมีเพียงภาพยนตร์ รายการธรรมะ และรายการแข่งขันกีฬาในบางโอกาสที่ทางเรือนจำเห็นควรเท่านั้น ใครที่ติดละครคงไม่มีโอกาสได้ติดตาม เพราะเมื่อถึงเวลา 3 ทุ่มตรง ภาพจากโทรทัศน์ในเรือนจำก็จะดับลง เป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ต้องขังทุกคนเข้าสู่กิจกรรมสุดท้ายของวัน ด้วยการปฏิญาณตนและสวดมนต์ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนเพื่อพักผ่อนร่างกายไว้สู้กับกิจวัตรเดิมๆในวันต่อไป ค่ำคืนที่ยาวนาน ภายใต้การจับตาของโทรทัศน์วงจรปิด และการตรวจตราดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดตลอดทั้งคืน ทุกสิ่งดำเนินไปเป็นวัฏจักร ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เมื่ออิสรภาพที่ถูกจำกัด กลายมาเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกัน กำแพงสูง ลูกกรง และรั้วหนามกลายเป็นบ้าน ผู้ต้องขังใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยและยังปรับตัวไม่ได้ มักจะมีอาการเครียดแสดงออกมาให้เห็นได้อย่างเด่นชัด กรมราชทัณฑ์ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ทำให้ทัณฑสถานเรือนจำทุกแห่ง มีกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยลดความเครียดของผู้ต้องขัง อาทิการเล่นกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต และความสัมพันธ์ของนักโทษด้วยกัน อีกทั้งยังเป็นการมอบโอกาสให้กับผู้ต้องขังที่มีความสามารถด้านกีฬาอีกด้วย การศึกษาทั้งด้านวิชาชีพและวิชาการ ผู้ต้องขังเลือกเรียนได้หลายระดับ ซึ่งสามารถเรียนได้สูงถึงขั้นปริญญา ถ้าผู้ต้องขังต้องการ ผู้ต้องขังหลายคนศึกษาอยู่ภายใต้กำแพงเรือนจำจนสำเร็จปริญญาตรี แต่น่าเสียดาย ถ้าวันนี้เขาเหล่านั้นไม่กระทำผิดจนต้องรับโทษอยู่ในคุก พวกเขาคงสามารถใช้วุฒิทางการศึกษา เบิกทางให้ได้งานดีๆ และเงินเดือนสูงๆ ในบริษัทใหญ่ได้อย่างสบายวันที่ผู้ต้องขังทุกคนรอคอย คือวันที่พวกเขาจะได้กลับออกไปสู่โลกภายนอก กลับไปสู่ครอบครัวที่รัก กลับไปสู่สังคมและอนาคตที่พวกเขารออยู่ แต่หลายคนก็กลับออกไปพบกับความว่างเปล่าของชีวิต อนาคตที่เคว้งคว้าง หลายคนไม่สามารถปรับตัวเป็นคนดีของสังคมได้ ก็กระทำความผิดซ้ำ วนเวียนกลับเข้ามาใช้ชีวิตในคุกอีก ชีวิตที่ไร้โอกาส สิ้นหวังซ้ำซาก จะดำเนินต่อไปถ้าเขาเหล่านั้นไม่รู้จักมีสติ ยั้งคิด และจำไว้เป็นบทเรียน
คือผม ติดคดียาบ้าครับ ตอนนั้นเพื่อนชวน ก็เลยลอง พ่อแม่ผมตายหมดครับ ตอนผมติดอยู่ในนี้ครับ ตอนเขาป่วย ก็อยากไปเยี่ยมแต่ไปไม่ได้ครับ ถ้าออกไป ผมอยากไปบวชให้พ่อแม่ครับ ไม่อยากมาอยู่ในนี้ครับลำบากมาก ถ้าย้อนเวลาได้ ผมคงไม่ทำครับ
แม้ชีวิตหลังกำแพงสูงที่ห้อมล้อมด้วยลวดหนาม ผู้คุมและกฎระเบียบมากมาย บางอย่างจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนเคยวาดภาพไว้ ผู้ต้องขังทุกคนเข้าใจดีว่าตนยังมีอิสระเท่าที่สิทธิพึงมีภายใต้กรงขังและโซ่ตรวนแต่จะเป็นการดีกว่าหรือไม่ ถ้าไม่ต้องเข้ามาใช้ชีวิตแบบนักโทษในเรือนจำ เสียเวลา หมดอนาคตไปกับความพลาดพลั้ง ความไม่ยั้งคิด ความไม่รู้จักแยกแยะผิดถูกชั่วดี เพราะไม่มีใครบอกได้ว่า เมื่อพ้นโทษเดินกลับออกไปสู่แสงสว่างอีกครั้ง สถานะความเก่งกล้าที่เคยสะสมไว้จะยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ ซ้ำร้าย ผู้ต้องขังหลายคน เมื่อพ้นโทษออกไปจากเรือนจำ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องต่างหนีหน้าหายตาหันไปทางไหน ก็ไม่มีใครยอมรับ ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนขี้คุก ความทะนงความปลาบปลื้มที่เคยคิดว่าตัวเองเก่งเป็นฮีโร่ ไม่หลงเหลืออีกต่อไป คนทุกคนที่กระทำความผิด ต่อให้เก่งกล้าสามารถมาจากไหน ก็จะต้องกลายสถานะเป็นนักโทษ เป็นผู้ต้องขัง อยู่ภายใต้พันธนาการของลูกกรงเหล็กและโซ่ตรวน ทุกสิ่งที่เคยมีนอกกำแพงลวดหนาม ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ศักดิ์ศรี มิตรสหาย ความฝัน แม้กระทั่งชีวิต ต่อให้เคยมีมากมายแค่ไหน ก็จะมีค่าเหลือเพียงแค่ศูนย์เท่านั้น